สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคจะพาพี่พาน้องมาพบกับอ.ปราณีครับ ในช่วงปีใหม่เนาะครับ วันสงกรานต์ครับเมื่อนี้วันที่สิบห้าสงกรานต์มื้อสุดท้ายครับ ก็พอดีมีโอกาสแวะมา คุยมาหาแนวทาง จากอาจารย์ปราณีครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ปราณีเลขของเพิ่นกับเขาเด้อครับ เพิ่นก็เน้นให้อยู่ครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ว่า เลขมันหลายตัวพี่น้องอาจจะสับสนเนาะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าบ่หลายตัวสันพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งมาฟังนำกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปราณีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะเลข
อ่า
ของเฮางวดนี่หรืองวดที่ผ่านมาเขาดีเนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่ผ่านมาก็เน้นให้แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
บนล่างเน้นแปดหนึ่งหนึ่งแปดกับสามหกหกสาม
ครับ เอางวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าเลขออก หกหนึ่งแปด แต่ว่าเลขวิ่งหันให้ แปดหนึ่งเก้าเก้าเป็นเลขหก
ครับ
คิดผิด
ครับก็ว่าเป็นยังครับ
ก็เลยบ่ไปยั้งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกเดียวกัน แต่ว่าเลขเน้นที่ที่แน่ๆคือให้แปดหนึ่งหนึ่งแปด กับสามหกหกสามงวดที่แล้วปรากฏว่าออกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดก็คือเข่า เลข ข้างล่างเอามาเข่าอีกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ว่าให้อาจารย์ไปคลิปเดียวอ่านไป
ครับ
หลักเดียว เพราะมีสองหลักสองสาย งวดที่แล้วมา ก็ถือว่าเข่า
ก็ถือว่าเขาครับ เพราะว่า
ก็คันหากว่า
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ตั้ง เอฟ ซี คิดว่าอยากซื้อของอาจารย์ ก็ให้ซื้อล่องเบิง ในงวดนี่ล่ะงวดมื้ออื่นนี่ล่ะล้น
งวดนี้
อ่า
อาจารย์เลขเด่นมีตัวใดอาจารย์ครับ
เลขเด่นนี่งวดนี่แปดกับศูนย์เลขเด่นเลขวิ่ง
ครับเด่นมาแปดกับศูนย์วิ่งแปดกับศูนย์วิ่งบนล่างนั้นบ่ครับอาจารย์ครับ
วิ่งบนล่างแปดกับศูนย์
วิ่งบน
บนล่างแปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์เนาะครับ
งวดนี้มาแน่นอน แล้วรับประกันนี่คือเก่าแต่ว่าบ่ข้อประกันคือวงหนึ่ง บางหนึ่งมันข้อประกันครับกดแปดสี่ตัว
งวดนี้แปดแปดกับมาแห้งคือกันมันบ่ครับอาจารย์
งวดนี้แปดสามตัวก็มาแห้งคือเก่า
ศูนย์เป็นยังไงขนาดอาจารย์ศูนย์ศูนย์กับมาแห้งมันบ่ครับ
ศูนย์นี่ก็ เป็นตัวร่องศูนย์เป็นตัวร่อง
โอ้ศูนย์เป็นตัวร่อง
ศูนย์นี่เป็นตัวร่องที่จริง
แต่แต่แปดนี่เป็นตัวยืนเลยมันบ่
อ่า แปดเป็นตัวยืน แปดตัวตัวยืน เป็นยังจังแปดเป็นตัวยืนที่เดี๋ยวจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งจักบาทด้วยนี่
ครับ ครับ
เอ่อเจ็ด แปดเก้าศูนย์
โอ้ศูนย์มากสั่นบ่ครับ
ถ้ามันสมมติว่ามันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น สาม แปดศูนย์เนี่ย ถ้ามันบ่เอาเจ็ดแปดศูนย์หรือเก้าแปดศูนย์ที่อยู่ในหันบ่เอาลงใส่เอาลงใส่แค่ สามแปดศูนย์
อืม
เนี่ยที่เอาลงใส่แล้ววังหนึ่งหันกระไดแต่ว่าหันตัดดอกนี่เห็นบ่นี่นี่
ครับ
เนี่ยเนี่ย
เก้าแปดสามหกแปดสาม
ครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ ศูนย์แปดศูนย์ส่งไปให้ทาง สุราษฎร์ บาดนี้มาฝันเจ้าของก็ซื้อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เอามีศูนย์แปดศูนย์นำมันบ่อาจารย์
บ่เอา
โอ้แต่ว่าแต่ว่าบ่
บ่เอาเอาบาดบาดมาฝัน
บ่
มาฝันนี่ ฝันว่ามันออก หาศูนย์ลาง
โอ้ในฝันอาจารย์นะ
ในฝันน่ะ
ฝันว่าออกไปแล้วหาศูนย์ลาง
ฝันว่าออกหาศูนย์ลาง ข้างบนออกสามแปดศูนย์ว่าสั่นว่า
เอาโอ้ฝันว่าออกแล้วทั้งสองทั้งสองตัวตัวนี้
อ่า นี่
ทั้งบนทั้งล่าง
เบื้องคักๆนี่นั่นล่ะนี่ที่ส่งไปให้ข้าเจ้านี่
ครับ
ก็เลยโทรไปบอกเพื่อนใหม่
โอ้
นะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันมาเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
โอ้เพราะว่าความฝันมันเปลี่ยนแปลง
อ่าความฝันเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ที่
ครับอันแปดสามกับส่งให้ แปดสามเนี่ย ก็มาหาศูนย์กับส่งให้แต่บ่ท่านได้ฝันนี่ในตอนนี้บ่ท่านได้ฝัน
อืม
อืม
ขึ้นบ้านเนี่ย บ่ท่านได้ฝัน ก็เลยไป
ของผมคือมีแปดสามสองอันอาจารย์มาเบิ่งด้วยอันนี้มัน
ก็เลยอัน ตีซี่ล่ะผมเมียขึ้นมามันฝันแล้วเนาะ ก็เลยอัน
แปดศูนย์แปดห้าแปดสาม
ส่งไปเพิ่นใหม่ แล้วก็บอกเพิ่นซื้อให้พร้อม ทางคุณนะ ทางผู้เพิ่นติดตาม ให้ซื้อให้ในเด้อว่าสันพ่อบ่มีเงินว่าสันดอก ตัวนักก็คือสามแปดศูนย์ห้าศูนย์ล่างนี่ล่ะว่าสันดอกซุ่มนั่นอยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็อย่าซื้อว่าสันดอกว่า
อืม
ซุ่มที่ส่งไปก่อนแล้ว แต่เอาที่เน้นๆคือสามแปดศูนย์มั่นใจกับหาศูนย์ล่าง เลขมันออกหาศูนย์ ล่างกับสามแปดศูนย์บนว่าสัน
ในฝันนะ
ในฝันนะ
โอ้อาจารย์คำนวณแล้วอาจารย์ส่งไปให้พี่น้องแล้วบัดนี้
ส่งไปให้แล้ว
อาจารย์มาฝันเพิ่มมา
ส่งไปให้ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แต่ว่าบาทบาทฝันเนี่ยมันได้ สามแปดศูนย์ ที่เขาว่าเขาว่าเขามาบอกนะ
อืม
ว่าเลขมันออกสามแปดศูนย์เรื่องว่าสั่นข้างบนว่าสั่น ข้างล่างนี่ คือหาศูนย์ ที่ส่งไปก็ซุ่มเลขสองตัวก็มีแปดสาม กับหาศูนย์หาศูนย์บ่ท่านได้ฝันส่งไปแล้วก็บ่ฝันบ่เกี่ยวก็เลยไปซื้อไว้นี่
อืม
มันแดงไปซื้อไว้เอามาที่ ฐานพอโศก เอามาฝันว่า มันออกหาศูนย์ล่าง
โอ
กับ้สามแปดศูนย์
กับสามแปดศูนย์
มานี่เมื่อคืนเนี่ยเอาเมื่อคืนเนาะบานเนี่ย
ครับ
แม่นบ่แม่นกะกะบ่ประมาทกะบ่รู้คือกันบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเพราะว่าเขา
ครับเขากับว่าหู้ครับ อันนี้
หมุนอยู่กรุงเทพพุ่น
ครับ
มานี่การมาฝันเมื่อคืนนี่ก็ได้ฝันอีก ฝันว่ากบอยู่สาน้อยนี่ล่ะ ออกลูกเต็มท่อนิ้วก้อยนี่โอ้ยมืด จนมืดเลี้ยวไปนะ
อืม
บาดกบใหญ่ไม่กินเอากินเอาเอาไปเอามาหลดกบน้อยละเกี้ยงไปเกี้ยงไป
อืม
โอ
หลดเบิดไป้น้ำ
ห่วย
โอ้ยเมียขึ้นมากูฝันดีตัวนี่ว่า กูได้แล้วตัวนี้ว่าคิดว่าอังสันดิ
อืม
โอ้แสดงว่าเลข <coughs> ฝันจังสี่นี่คันมันตามลัทธิของอาจารย์นี่คือเลขเขาแล้วมันบ่ครับ
อ่า เรียกเขาแล้ว
อืม
กบใหญ่กินกบน้อยเด้
เออกบน้อยใหญ่กินกบน้อย
ครับ
ไม่กินจะกินแบบได้ละ แต่ว่ามันหังเบิดไป
ครับ
กบน้อย
ตัวเลขที่ลงทุนไปแล้วก็มีห้าศูนย์นี่แหละที่ครับ
อ่า ก็มีซุ้มนี่ละที่ลงทุนไปนะ
สามแปดศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละที่ครับ
สามแปดศูนย์นี่บ่ท่านได้ไปซื้อว่าสิมืออื่น
โอ้แต่ว่าส่งไปให้พี่น้องเอฟซี
อ่าส่งไปให้พี่น้องเพิ่นแล้วเนี่ยสามแปดศูนย์
ครับ อืมครับแต่ว่าผันมาเลขออก
อ่าบอกให้เราซื้อนี่สองร้อยห้าสิบบาทส่งมาให้พ่อนี่แสนหนึ่งร้อยว่าสนอกสองร้อยห้าสิบว่าสนอก
ครับโอ้
ซื้อเอาเลยซุ่มนั่นว่าสนอก <laughs> บาทนี่ แกว่าเสียนให้นายทุนเพิ่นซื้อให้น้ำ
ครับ
เนี่ย เรียกตัวนี้ อ่ามันเข่าผู้อื่นหรือบ่เข่าผู้อื่นก็แล้วแต่ว่าฉันดอกทุ่มตัวนี้ตัวเดียวว่าฉันดอก ช่วงนั้นก็อยากซื้อคันซื้อไว้แล้วก็แล้วไปแต่ว่าให้
สาม
ไปเน้นตัวนี้ว่าฉันดอกสามแปดศูนย์เน้นสามแปดศูนย์กับห้าศูนย์
เน้นสามแปดศูนย์นี่เนาะครับเนาะ
ก็มั่นใจนะ
คือมั่นใจชุดนี้
อ่าเมื่อคืนก็ มาเห็นกบหน่อยยังก็ยาวยาวอยู่
อืม
ฉันดอก
กบนี่ว่าเป็นเก้าเตียอย่าง
อ่า บ่บ่แปร
ว่าแปลมันบ่เพราะว่าอันนี้
บ่แปร เอออืม
แปลตามลัทธิว่าเลขเขาแล้วเนาะ
บ่แปร
ต้องปะต้องวาด
อ่า
เด็กที่
อ่าขัน
เลขจังสี่
เฮา
แปรมันก็เพิ่มตัวขึ้นมาอีกหลายตัวไปอีกบ่ต้องแปล
เขาแล้ว ครับ ครับ
คือเรื่องนี้มันได้แล้วนะ
ครับ
อืม กบใหญ่ไม่กินนี่กบใหญ่ก็เจ๊กจักเป็นแบบใดไม่กินอ่ะกินไปกินมามันเบิดเอาเองของมัน
เด็ก อืม
อืม
เออมันกินอิ่มเด้
กบใหญ่
อิ่ม
เออ
กินกบน้อย
อิ่ม
ของกินกบน้อยอยู่อยู่ในบริเวณสาน้อยนั่นน่ะ น้ำขอบนี่โอ้มืดเบิด
อืม อืม
ปรากฏว่าน่ะ
แสดงว่ามันกินอิ่มแสดงว่าเลขเข้าครับ
อ่า เออมันอิ่มมันได้แล้วเด้มันอิ่มแล้ว
เลขได้เลขเข้าแล้วเนาะครับ
อ่ามันเข่าแล้ว เด็กตัวนี้ งวดนี้นี่ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่สาม
ครับ ขออนุญาตอาจารย์เอาจับให้นะครับ
อ่าเป็นงวดที่สอง
จับไปให้นะแม่น
เนาะงวดที่สองพอเริ่มต้นไหม
อาจารย์เช็คเบื้องก่อนแม่นไหมครับถูกต้องไหมครับผม
นั่นนี่ดอก วิ่งศูนย์บนล่าง
ครับ
เพราะว่ามันส่งไปก็มีแค่นี่ล่ะ
ครับ
ส่งไปเพื่อนเพราะว่าบาทนี้ตัดเลขสามตัวออกเนี่ย
ครับ
ว้าวก็ได้เลขสามตัวเอาตัวเดียวสามแปดศูนย์นี่ล่ะ
เพื่อเอาตัวเน้นเลยเนาะเอา
เอาตัวเนี้ยเอาตัวเพื่อนนั่นนั่นนี่ล่ะ
อาจารย์ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูครับยกไว้ เอาง่ายๆไปทั้งอาจารย์จังหน่อย
เหลี่ยม
ครับได้
อ๋อ
เห็นบ่
ครับได้ครับ เลขเด่น เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลยครับเลขเด่นของอาจารย์ปราณีครับเด่นแปดเด่นศูนย์ วิ่งแปดบนล่าง วิ่งแปดกับศูนย์บนล่างครับ จับคู่ จับคู่ บนล่าง แปดศูนย์แปดห้าแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ จับคู่สามตัวสามแปดศูนย์ตัวเดียวแข็งๆครับ ตัวเดียวแข็งๆ
ข้างล่างนี่คือเลขโทรศัพท์ติ
ส่วน ครับใส่ลงมาหันกับหมายเลขโทรศัพท์ ครับหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์ก็ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหนึ่งหกแปดห้าเก้าห้าครับ อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์เนาะครับ ตัวเน้นตัวนักคือตัวใดก็อาจารย์ครับเน้นให้พี่น้องเพิ่นฟังอยู่นะครับ
ตัวเน้น ตัวเน้น สูงสุดก็คือสามแปดศูนย์กับห้าศูนย์ล่าง
สามแปดศูนย์ห้าศูนย์นี่เน้นล่างเลยเนาะครับเนาะ
ตัวเน้นสูงสุด เน้นพิเศษ
เน้นพิเศษคือเน้นล่างเนาะครับ
เน้นพิเศษก็คือสามแปดศูนย์บนห้าศูนย์ล่าง
ครับ ครับสามแปดศูนย์บน
ช่วงนั้นก็เป็นตัวร่องไปเลย
ครับ เอาถ่ายคลิปเนี่ยอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี กับ เชิญเลยครับอวยพรปีใหม่ให้เพิ่น
อาจารย์กสิ
พี่น้อง เอฟซี เฮานำก็ได้ครับ อาจารย์ครับเชิญครับ
ให้ทาง เอฟ ซี เนี่ยพิจารณา เมื่อนี้เป็นเมื่อ วันสุดท้ายบ่ของ
ครับ
เมื่อสุดท้ายเนาะของวัน
สุดท้าย
เมื่อวานเป็นวันมหาสงกรานต์วันที่สิบสี่ เมื่อนี้เป็นวันสุดท้ายของวันที่สิบห้าเมษายน อาจารย์ก็ขอให้ทาง เอฟ ซี ชาวไทยทุกทั่วประเทศนี่แหละ ให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดัง ความปรารถนาที่ต้องการ บ่ว่าจะไปไสมาไสขึ้นรถลงเรือล่องไรหรือสิกลับบ้านกลับกรุงเทพ ก็ให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกผู้ทุกคน สำหรับเลขงวดนี้ของอาจารย์ งวดที่แล้วก็ให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ถือว่าเข่า เลขอาจารย์สิบคู่ เน้นให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดกับสามหกหกสามงวดที่แล้ว งวดนี้ เน้นให้สามแปดศูนย์เลขสามตัว กับหาศูนย์ลางนั่นแหละใครถ้ามักถ้าชอบก็ ไปยิบซื้อลอตเตอรี่หรือว่าสิ ซื้อแบบใดก็แล้วแต่ ก็หาขอให้ทาง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภ ต้อนรับปีใหม่ ไทยปีนี้คือปีใหม่ไทยแล้ว ฟังว่า เจ้า เอฟ ซี ที่มีความสุขความเจริญมีการเฮฮามืออื่นกับแม่นมือสุดท้าย ต้อนรับโชคแล้วเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
มืออื่นก็มีเฮอีกติ
อ่ามืออื่นก็มีเฮที่บ้านเนี่ยเอาเฮ
<laughs>
อาจารย์ใด
มีเฮสี่โมง <laughs> สี่โมงแรง
เจ้าใดสิเขาวิ่นเขารอบก็ ก็ฟังเมืองมืออื่น ก็บ่ได้ประมาทดอกอาจารย์ก็ได้บ่ได้ประมาท เพราะว่าเขาหมุนอยู่กรุงเทพเล่ามาคำนวณอยู่บ้าน
แมน
อ่าแต่แต่ว่ามันจะออกมาตัวใดก็ขันห้าผิดพลาดประการใดอาจารย์ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยทุกผู้ทุกคนสาธุ
ครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ส
อาจารย์ครับ
ขอบคุณ
ขอบ
า
อาจารย์
คุณ
ธุ
ปณีค่ะ
ครับสวัสดีครับ